ทางด้านองคมนตรีค่ะ เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะ ในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสและอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีค่ะ เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสหนึ่งร้อยชุด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด บริเวณถนนสายเอเชีย บ้านตันหยงลาดอนะคะขออภัยค่ะที่บ้านตันหยงตาลออำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิตหนึ่งนายและได้รับบาดเจ็บห้านายและประชาชนถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยป้องกันชายแดนที่สี่กองบังคับการสุริโยไทยและขว้างระเบิดแสวงเครื่องใส่ฐานลาดตระเวนเหตุเกิดที่ท่าแบซันบ้านศรีพงันตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบเป็นเหตุให้กำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับทางองคมนตรีก็ได้ถือโอกาสเดินทักทายสอบถามความเป็นอยู่ ซึ่งทุกนายมีขวัญกำลังใจดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันผืนแผ่นดินไทย ต่อจากนั้นนะครับทางองคมนตรีนะครับก็ได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบเก้า อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสจำนวน ห้าสิบ ชุด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิด ขณะเจ้าหน้าที่ทหารกำลังก่อสร้างบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านตะโละหมู่สองตำบลซากอทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายและได้รับบาดเจ็บสี่นายในโอกาสนี้นะครับทางองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวกับเจ้าหน้าที่ซึ่งทุกนายต่างต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ